เล่นตัวไหนดีวะเนี่ย เฮ้ย อันนี้ power สองพันหก อันนี้สองพันเจ็ด เล่นตัวนี้แหละ โอเค ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านในสุดการสวัสดีนะครับผม วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม Avatar Star โยผมนาย GittoKewKung นะครับ ก็มาเล่นกะเดียนกันนะครับ เรายังไม่ เราจะไม่เป็นชาวล็อกนะครับ โอเค ไปเลยกัน ภารกิจ ภารกิจนี่ โอ้โห มีแต่ชักธงอย่างเดียว ว่างครับ ว่าง ใครสนใจมาแอดผมได้นะครับ สนใจเลยนะครับ เจ็บคอ ชื่นใจ เออโอ้โห มาถึงยี่สิบสามเลย โอ้โห เป็นไปได้ เอ้ย เราอยู่ทีมน้ำเงินเว้ย โอ้โห ทีมเรานี่ ไม่ครบเซตเลย ทีมมันท่าทางจะครบเซตกว่า เอ้า แม่งออก ไอ ไออะไรดี ไอมังกรโคโมโด go เพื่อทีม เพื่อทีมครับ <coughs> เราจะชักธงสองครั้งนะครับ เราจะไม่เอาคะแนนครับ เราจะรีบชักให้มันขึ้นครับ ใครไลน์มา วู้ ลา ลาไล วู้เอ้า เติมเลือด ต่างปอม เอ้ยอย่าเพิ่ง ขอภารกิจก่อน โอ้ <coughs> จะขอภารกิจก่อน อะไรวะ โดเว้ย จะขอภารกิจก่อนก็ไม่ได้ นี่ไงได้แหละ ตั้งป้อมซะเลย เพิ่มเลือดซะเลย โอ้ โอ้ จะเสร็จแล้ว ขอก่อน เยี่ยม ไม่สนแล้วครับ ภารกิจเสร็จแล้ว โอเค ภารกิจเสร็จแล้วนะครับ ขยับเข้ามาใกล้ไมค์หน่อย แม่ง ไกลไมค์เกิน ทำไมครับ อืม ทำไม โอ้โห กาก กากเกียนครับ กากเกลื่อน โอเค อืม ชักธง ยิงไปหนึ่งรอบ กระโดด เอ่ย โอ้โห นึกว่าทีมมันอะโถ่เอ้ย เฮ้ย ใครอะโอ้โห โอ้โหมีการหลบด้วยครับ เดี๋ยวเดี๋ยว เอ้ยเออตกใจครับ โอ้ what's up what's up โอ้ double kill โอ้โหตกใจ ไอ้จงใจเดี๋ยว โอ้โห ลุงนี้ก็ไม่ดีเหมือนกันนะเนี่ย <coughs> กากมาก <laughs> กากจุงเบย กากจุงเบย อืมอืมดีมาก สังหารครับสังหารกันเลยทีเดียว โอ้โอ้กดผิดกดผิด แค่กดผิดเนี่ยนะตายเลย เดี๋ยว แป๊บหนึ่ง เอ้ยล็อกเกอร์ล็อกเกอร์อ้าว ตายอย่างเดียวเบย โหอันดับที่สี่ กากเกลื่อนมาก โอ้ย เฮ้ยลอยคนให้บินได้ ออกไปฟันโลด้าเอ้าเออเดี๋ยวเพิ่มเลือดเยี่ยม โอเค <coughs> เอ้ยมาจากไหน ยิงแม่งเบย อัดมุมอัดมุมเออ เออเดี๋ยวเราไปเล่นล็อกเกอร์บ้าง แน่ เดี๋ยวจะโดนไม่ได้เล่นนานแล้วล็อกเกอร์ เล่นในการเดียน โอ้โหทีมเราซัดเรียบครับ เอาไว้ลอยไปเลย เอ้ยไม่ถึงกำกำแบ เอ้ยเอาดิ เออไม่มีคนกำ กำอีกแล้ว กำอีกแล้วอ่ะ โอ้โหใครใครมายิงเทลธนูเทลนูด้วยธนูแถวนี้วะ สังหารครับ โอ้โหตกใจครับ อืมชาวหลอยครับเอ้ยมาจากไหนเย้ เยี่ยม <coughs> โอ้ยลอยเอ้า เพิ่มเลือด เยี่ยมเอ้ยตกใจ ตกใจเอ้ยมาจากไหนครับไม่รู้จักเลยครับ ไม่รู้จักครับ มาจากไหนครับ มันน่าจะมี headshot นะเนี่ยโห เฮ้ยเดี๋ยวร้อยร้อย เออ โอ้โห คนเดิม ที่นี้นี่เอง ทุย เอ้ยโอ้โหโอ้โห เล่นหลังเล่นหลังนี้ก็ไม่ดีเหมือนกันนะจ๊ะฟัลโลดา เอ้ยเอ้ยเอ้ย ฟันโลด้า ฟันโลด้าช่วยชีวิต เอ้ยโอ้ เนียนจุงเบย เออเป็นไงโดนธนูไป <coughs> หลายดอกด้วยกัน เดี๋ยว มึน ทางไหนดีวะ เอ้ยยอฟันโลด้าเอ้ย เอือ ปืนมันแรงกว่าไงวะ โห เอ้ยค้างเอื้อค้าง เอื้อค้าง ใช้โปรแกรมใหม่มันค้างบ่อย ค้างบ่อยอย่างนี้นี่เองเอื้อช่วยเพิ่มเลือด โอ้ย ทีมเราแพ้แล้วสี่ร้อยกับเจ็ดร้อยเป็นไปได้ไง เฮ้ยยิงธนูโอ้โหลืมฟันโลด้าครับ <coughs> เจ็บคอว่ะ Headshot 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 นี่เป็นไงเล่า ข้าทำได้ ยิงแม่งเลย เออตายกินน้ำก่อนเจ็บคอเฮ้ย อืม โอเคมาแล้ว โอ้ติดพิษด้วยติดพิษอืออือยิงโอ้โหใครมาจากไหนเนี่ยตบแม่งหัวหลุดเลย <laughs> ตบแม่งหัวเราะแล้ว เอ้ย เอ้ยตกใจ บินเออฟันโลดา ค้างเออ โอ้ ลูกซองลูกซองลองสู้ลองสู้ลูกซองธนูทูนอกทูนอกธนู ไม่รู้มั่วมาแล้ว โอ้ตกใจ เออเออไม่ตายครับ อะไรครับเพิ่มเลือดก่อนครับจะตาย โอ้โหครับลุมเลยครับ โอ้กระเด็นใครมาฟันโลด้าแถวนี้ เดี๋ยว ฟันโลด้า เย่ triple kill หรือ multi kill ออปติหรือเปล่า โอ้เอ้ย ลัด เอ้ยคนเดิมแฮ่ มือ Help me Tell me ถุย เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เอ้ย หลาย ช่างเม่ง เอ้ย จับได้อันเดียวนั่นเนี่ย เอา เอายังไม่ได้จับ โถ่เอ้ย โอ้โหภารกิจหลังๆเงินอย่างเดียวครับเงินอย่างเดียวเงินอย่างเดียว โอ้โห จะบ้าตายเงินอย่างเดียวเบย มันน่าตบไหมเนี่ย เดี๋ยวซ่อมปืนก่อน เออเราต้องซ่อมปืน รับรางวัลครับ โอ้ย <coughs> เฮ้ยมีกุญแจเปิดเลย อือหือ สุดยอดไปเลยครัช สุดยอดตรงไหนวะไอ้เหี้ย โอ้ยใหม่แม่งไงนี่เกินต้องพูดใกล้ๆไม่แล้ว มาเล่นล็อกเกอร์ด้วยอ่ะ เฮ้ยเข้าสู่ระบบ ต้องทำทุกวันนะครับ อือหือ อือหือ เรายังไม่ได้เป็น วี ไอ พี ใช่ไหมโอเค เฮ้ยภารกิจมีอะไรวะ โอ้โห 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 เดี๋ยวอันนี้ยกเลิกไปก่อนมัน up skill มันอีกนานเลย โอเคมีอะไรบ้างวะ ค่าติดต่ออันดับห้า <coughs> เอ้ยติดอันดับห้า คะแนนถึงสี่บาน สังหารสี่ตัวหยุดป้อมสองนาที ชักธง เราก็ต้องสุ่มครับว่ามันจะเป็นโหมดยึดฐานหรือจะเป็นยึดธง ชักธงดิไม่ได้ยึดธง <coughs> เป็นอันไหนก็ทำภารกิจอันนั้นแหละ ถ้าอยากให้เป็นยึดฐานนะ <laughs> แล้วจะสุ่มทำแปะเลยวะ ยึดธงไม่เป็นไรครับ ชักธงสองครั้งภายในเกมภายในเกม <laughs> ภายในหนึ่งเกม ภายในหนึ่งเกมเนอแล้ว เนอแล้ว อืม เนอแล้วครับ เราจะทำให้ <coughs> เราจะทำผลประโยชน์ให้กับทีมครับ โอเค เราจะทำผลประโยชน์ให้กับทีมอู้ใครไล่มาอีกแล้ว เอ้า เอ้าเอ้า ยิงแม่ง ยิงแม่ง ล็อกเกอร์ผมกากครับ อย่ามาไฟกับผมเลยครับไม่ดีนะครับไม่ดีครับ วิ่งเลยครับ วิ่งเร็วปืนเลยครับ อาจารย์ ยิงแม่งเบย ยากดโล่ โอ้ตกใจ ไอตกใจเดี๋ยวแป๊บหนึ่งโอ้ไม่ได้แก้พิษเลยเออโอ้มาจากไหนครับอืมยิงมั่ง เนอเนออีกแล้วเลยอีกแล้ว เนอบอยจุงเบยเอ้ยปืนนี้อยากได้ โชว์อยากได้จุงเบย มาจากไหนนะครับมาจากไหนครับยิงมั่วมาแล้วครับโอ้โห assassin wind walk มา wind walk มาทำไม มองไม่เห็นโอ้ลุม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 สวนลุมที่นี่โอ้โอ้สั่งฮานซอง double kill เลยทีเดียวเอือ โดนพิษ โดนจากแคนดี้ครับ โอ้ย เอ้ยมาจากไหนเอ้า ยิงแม่งเลยยิงแม่งเลย โอเค ล็อกเกอร์มันก็ปืนบวกสองแค่นั้นแหละมันก็ดีแค่เนี้ย โอ้มาจากไหนไอ้มองไม่เห็นไอ้เหี้ย ตายเลย สไนก็แรงจุงเบย ยิงนัดเดียวคิดอีคอนนี่ก็พันกันเลยทีเดียวนะครัช โอ้โห แล้วเมื่อกี้ใครมันยืนโง่อยู่วะ ได้เป็นอย่างนี้ใช่ไหม เดี๋ยวรอแป๊บรอกูแป๊บ มึงรอกูแป๊บ กูไปหามึงแล้ว ไม่ต้องไม่ต้องรีบอืมสัตว์ เงือบ มึงตัวอะไรวะ ฮะ มึงตัวอะไรวะ ใครยิงกูวะ เสียดาย skill นี้ไม่มีฟันโลด้า เปียโนเออร์ปีโนปีโอเนอร์โอ้ยอ่านผิดอ่านถูก เนี่ยเปียโนเออร์ เฮ้ย เหนื่อยใจ เดินเดินเดิน เดินไม่หยุดไม่หย่อน เดินเข้าไป เดินเข้าไป เดินเข้าไปหามัน เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม ใช้โล่แล้วครับ มาจากไหนเลยเนี่ยโอ้โห <coughs> ไม่ซูมไม่ให้เสียง ทำไมเนียนกันอย่างนี้เนี่ย ไม่ขู่ขะกันเลยนะครับ อืม เดียวมาจากไหนยิงโอ้โอ้ได้หกร้อยแล้วไออุลตร้าแมน ปืนมันแรงนะครับ เสียดายครับ ยิงแม่งเลยเอาโดนด้วยเว้ยโอ้โหสังหารเลยครับโคตรโหดเลยตรงไหนวะ <laughs> ยิงแม่งเลยครับอุลตร้าแมนครับ อย่างนี้สิครับ เดียวสิครับ เนอเลยนะ เริ่มเนอเอ้ยอุลตร้าแมนแดง อุลตร้าแมนแดง เนออีกแล้ว สงสัยต้องเนอทั้งคลิป มาจากไหนระเบิดไม่เอาไม่เอาน้อยหน้า เอาไหมฟัลโลดาเนี่ย ฟัลโลดา โอ้โหตกใจ เออตกใจ เติมเลือดก่อนเดี๋ยวตาย แม่งก็ตายอยู่แล้วแหละไม่ต้องพูดเลยโอ้ แม่งก็ตายอยู่แล้ว <coughs> เอ้ยเดี๋ยว โอ้โหโอ้โหเนียนเนียนอย่างนี้ไม่ขู่ขาเลย <coughs> โอ้ย นี่มันเอ้ย เสียงหาย นี่มันใช้สมูทอีชัดๆ อืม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  อืมอืม เฮ้ยกำลังอมน้ำอยู่ ฟลดา โอ้ลุมเอ้า โหแม่งลุมอ่ะ แพ้แล้ว ไม่ต้องไม่ต้องเนียนอย่ามาใช้สมูทอีแถวนี้ <coughs> โอ้โอ้หายโอ้ลอยโอ้โหไปทำอะไรตรงนั้นน่ะไปทำอะไร ไปทำอะไรตรงนั้น ยิงแม่งเลย เฮ้ย เฮ้ย อืมอืมอ๋อ วัดจ้า จ้า จ้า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 ลู ทาลูลูจ้าลาลาลาจูลูจ้า โอ้ไม่เกือบตกครับ โอ้โหภารกิจเสร็จเป็น <coughs> ภารกิจเสร็จไปหลายอันเหมือนกันนะเนี่ย อาจารย์วิ่งเร็วอะนะ ช่วยไม่ได้คนมันวิ่งเร็วอะเออ ถุยเหอะ ยิงแม่งเลยขี้เกียจไประยะประชิดระยะประชิดเมื่อไหร่ก็ยิงแม่งเลย แพ้แล้วแพ้สองรอบแล้วแพ้ตลอดเลยแพ้ตลอด แพ้เนี่ย แพ้ แพ้เนี่ยแพ้แพ้เนี่ยอุลตร้าแมนเนี่ยอุลตร้าแมนอุลตร้าแมนอืม จับแม่งใบกลางเอ้ย เอ๊ะ ได้ของดี ดีเฮีย ไม่ได้ประชดนะจริงๆโคตรดีเลย หามานานแล้ว หามานานแล้วหามานานแล้ว เยี่ยม เบอร์ สี่ร้อย สี่ร้อยแปด สิบ สี่หก โอ้ความเร็วโจมตีนี่ตีช้านะ แต่ ระยะโอเคถ้างั้น ไม่ต้องพูดมากครับ <coughs> อัพแมงเบยครับ อัพอันนี้ก่อน เฮ้ยแมวเดี๋ยวเอานี้แม่งเลย ใช้นี้ไปด้วย แมวเดี๋ยว อะไรวะ ไม่เอา เออ ปกติก็ช่างแม่ง ช่างเล็กเอา เยี่ยม เฮ้ย พูดอะไรตีบวกวะเมื่อกี้เอานี้แม่งเลย เอานี้แม่งเลยเอานี้แม่งเลยเอานี้แม่งเลย
เอานี้แม่งเลย เอานี้แม่งเลย
เดี๋ยว เดี๋ยว อึ้งแป๊บ โอ้เหนื่อยกับชีวิตครับบอมหาย โอ้ย เหนื่อยใจ ปัดโถเอ้ย ทำไมกัน ไม่เป็นไร เราบวกบวกสี่ไป ต้องมองโลกแง่บวกไว้ <laughs> บอมกู ไม่น่าทำไมมันขึ้นบวกสี่ต้องเร็วเนี่ย เฮ้ยไม่เป็นไร เราหาบอมใหม่ก็ได้ พอเราหาบอมใหม่เจอ แล้วก็บวก มันก็ได้บวกโหดๆ อันนี้บวกสี่เออ บ๊ายบายครับ
Boring.